สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้านก็รายงานตัวครับ ครับมื้อนี้กา มาสำรวจราคางัวควายพี่น้อง อยู่ตลาดนัดหมวดแซมเฮานี่ล่ะ ตลาดนัดหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาสะดุดตาควายอยู่ตัวหนึ่งพี่น้องอยู่เทิงรถเนี่ย มันเป็นควายอิหยังเนี่ย เดี๋ยวสิไปสอบถาม ผู้ที่เพิ่นรู้จัก ไฟวัด สวัสดีครับ
ครับผม
อันควายเฮานี่มันเป็นควายอัน
สองหมื่นหกครับเนี่ยเจ้าของเพิ่นครับเบอร์โทรก็มีครับมูล่าครับ
เป็นควายประเทศใดเนี่ย
ควายมูล่าครับ
ปล่อยหมูล้าว
มูลาเนี่ยมันมาจากกันประเทศใดเฮ้ยมันของไทยเฮานี่บ่
เขาเอิ้น
โมร็อกโก
ปาดโธ่มันก็มา
เป็นได้
เฮ้ย
ไม่ยุ่งถึงใจ
มันแม่นอยู่ที่โมร็อกโกมันติ
กำไรลงกินแล้วบ่ เอาซื้อเครื่องดื่มมากินนะแม่กำไรนะ
ปาด มูล่าวะที่ไหน
เอาไปขายได้พูด
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเคยเห็นบ่เนี่ยแถวบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเนี่ย
ร้านน้อย
ควายมูล่าว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ย
เอามาขายหมูไหนห้อยนมกันซื้อ
ตัวแม่เด้เนี่ยเนาะ นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเนี่ยโอ้ตัวแม่อีหลีเนี่ยเหี่ยวจากๆเนี่ยพี่น้อง
แล้วแต่เป็นมาบ่มา
อืม อืม พี่น้องเบิ่งหน้าตามันเด้อพี่น้องมันเป็นมันบ่แม่นควายไทยเด้อเนี่ยพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ตัวบักใหญ่ เออ เขามันบ่คือเขางัวไทยเลยพี่น้องควายไทยเนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ นี่พี่น้องเบิ่งนี่นี่ อันนี้ควายไทยเขาได้เนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ครับ นี่นี่เป็นควายไทยเขานี่พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ สังเกตเบิ่งก็มีแต่ควายผู้น้อยพี่น้อง ควายผู้น้อย นี่เป็นควายเนื้ออะไรพี่น้อง นี่ครับ
ลายเดี๋ยวพรุ่งนี้นั้นไม่ลาย พรุ่งนี้ลายนั้น
ราคาหลายปานใดครับเนี่ย
สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหก
ครับ
เป็นมูล่านะพี่น้องมูล่าสองหมื่นหกเป็นควายเพศเพศเมียพี่น้องเพศเมีย
สองหมื่นหก มุง
ตัวบักใหญ่พี่น้องเนี่ย
มุงขายจักสิได้ขายเท่าไหร่
เออ ตัวเดียวเต็มรถว่านายห้อยกำลังมาจีบอยู่พี่น้องเห็นบ่ มีเบอร์โทรบ่ครับหามีคนติดต่อ
มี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 ครับ
เบอร์ใด
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่หก
สองสี่หก
หกห้าหกสาม
หกห้าหกสาม
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี่แหละเนี่ย เบอร์เมื่อกี้นี่ ควายตัวบักใหญ่พี่น้องมูล่าตัวเดียวเต็มรถเนี่ยพี่น้องเนี่ย ขอบคุณหลายๆนะพี่
ครับ
ให้วัดว่างใดให้วัดของเฮา นาทีคันนั้นบ่เต็มรถบ่นะได้ขายอีกตัวละมื้อนี่
ไม่ได้ขายตัวนะครับ
เอา
ขาดทุนครับ
คือมื้อนี้คือบ่ขาย แต่เช้า
ขายบ่ได้ครับเนี่ยเบิ่งกับมือนึงอ่ะเบิ่งกับมือนึงอ่ะ
มันขาดทุน อันเนี้ย
เออเบิ่งเอาเอ้าสิไปขายจังไดขายได้ยังบ่อีพอ
ปาด งัวราคาหมื่นแม่พี่น้องเบิ่งนี่นะพี่น้องเบิ่งโตบักใหญ่ท่านเพิ่นให้หมื่นหนึ่งว่าติ
เขาได้เก้าพันมาให้มือนึงเนี่ยในนั่งตุกนะ
เออเออเออ พี่น้องเบิ่งราคางัว มันคือตกคักแท้พี่น้องเบิ่ง ในห้อยเพิ่นมาให้หมื่นหนึ่งว่าซั่นนี่ งัวโตบักใหญ่พี่น้อง ตั้งแต่ซื้อมาก็บ่ได้แล้วแม่นบ่ห้อยวัด
เอาเอาหัวไปเปลี่ยนเอาน้ำบ้านเจ้าของเขาเอาสาวนึงอยู่บ้านเขาก็สิบห้าพันมันก็
เออนี่ครับเบิ่งว่า เพิ่นใส่มาเนี่ยเต็มรถเลยพี่น้องนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ในห้อยเพิ่นมาต่อรองราคางัวควายกันหลายพี่น้องเนี่ย
คู่เขาไหนมาเนี่ย
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ย
ชื่อไง
เปรียบเทียบราคางัวเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดนัดเฮาเนี่ยพี่น้องเบิ่งกับบ้านเฮาเนี่ยว่ามันราคามัน สมเหตุสมผลบ่พี่น้อง นี่ครับ ในห้อยเพิ่นให้หมื่นหนึ่งว่าซั่นงัวตัวบักใหญ่เจ้าของเพิ่นก็ บ่ขาย อันนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้เป็นแม่ลูก เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องเป็นงัวเลี้ยง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งบรรยากาศนี่ครับ
เพิ่งจะให้มัน
ได้ขายตัวแล้วพี่
ยัง
ยังบ้านได้ขายใช่ แมนบอคืองัวเต็มคอกอยู่เมื่อวานเนี่ยเห็นเอามาใส่ไว้เนี่ย เมื่อขายไปครึ่งนึงแล้วบ่เนี่ย
มันเมา เมามาเบิด
เจ้
ซุ่มสองแม่เพื่อนสองแม่ลูกสองคมอยู่
เออ พี่น้องมาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยงัวอยู่ในคอกเนี่ยพี่น้องราคาบ่แพง ราคาถึกๆผู้ใดอยากได้งัวไปใส่การใส่งานก็มาเอา
ตัวละแปดพันนึงนะ
นี่ครับเพิ่นกำลังมาจีบมาต่อรองกันอยู่นี่ ราคาบ่แพงกันที่นี่
ตัวละแปดพัน
ตัวละแปดพันพี่น้อง
ไทยใกล้ๆเพียง
เป็นตาซื้อไป ใส่งานบุญบั้งไฟอยู่ด้วยพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้องเบิ้ง งัวราคาแปดพันนี่พี่น้องนี่ รายละแปดพันบาท งัวมันคือถือกแท้เดี๋ยวนี้ไหม คือถือกลงถือกลงแต่พี่น้องพี่น้องเบิ้งด้วยพี่น้องนะ ราคางัวเนี่ยพี่น้อง เป็นไดลุงหมาแล้วบ่ ยังบ่ทันได้หมาน
โอ้ยบ่บ่บ่ทันได้หมานบ่ทันได้หมาน
บ่ทันได้หมานเทีย
บ่ทันได้หมาน
นี่ครับเบิ้งบรรยากาศ ควายน้อยควายผูนี่พี่น้องเนี่ย โมเมนแขกเพิ่น ซื้อแล้วบ่คือเห็น สีแดงๆป้ายตัวไว้
ซื้อแล้วห้าพัน
เนี่ย
แม่น
มาพี่น้องเบิ่งควายราคาห้าพันด้วยพี่น้องเนี่ย ตั้งแต่สมัยตะกี้นี่เป็นหมื่นหมดเลยเนี่ยควายน้อยนี่ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ตลาดนัดหนองหินเขาเด้อพี่น้องเด้อ หัวควายมื้อนี้ก็หลายพอสมควรพี่น้องนี่หลายพอสมควร นี่ครับ แต่ว่าควายมื้อนี้หลายพี่น้องเนี่ยควายหลายหลาย
สิได้หยังเบิ่ง
ควายมีแต่ตัวงามนี่พี่น้องนี่ นี่ครับ สังเกตเบิ่งก็มี ควายเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่ควายเลี้ยงก็มีอยู่ นี่ครับ โอ้ สงสัยสิย่านกล้องถอยออกถอยออก <laughs> นี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นควายเลี้ยงเด้อนะพี่น้องนี่ ควายแม่พี่น้องควายแม่ นี่ก็สิเป็นควายผู้น้อยพี่น้องนี่ควายผู้น้อง ควายผู้น้อยเนี่ยเอาไปขุนพี่น้องเอาไปขุน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อืม นี่ครับ
ขายอย่างนั้น
ขายรถขายรถ ได้ตัวกำไรตัวละสี่ห้าร้อยก็ขายรถพี่เอ้ย มันหายาก นี่ครับนี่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  ส่วนมากก็สิเป็นงัวเนื้อได้พี่น้องเด้อเนี่ย สิเป็นงัวเนื้อมีแต่งัวผู้ครับพี่น้อง อยู่ในคอก มีแต่งัวผู้ ในห้อยเพิ่นกำลังมาจีบอยู่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ งัวพี่น้องบรรยากาศรถ นี่ครับเพิ่นใส่มาเต็มรถเลย งัวครับเบิ่งดีๆพี่น้องมันเป็นงัวไทยงัวพม่าเนี่ยพี่น้อง เขามันคือแปลกๆพี่น้อง โอ้ยทั้งรถ นี่ครับ สังเกตเบิ่งพี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งด้วยเนี่ย หน้าตามันเหมือน งัวไทยด้วยเนี่ยพี่น้อง นี่ครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใส่มาแต่ละคันเนี่ยเต็มรถปีรี่ นี่ นายห้อยเพิ่งกำลังมาทายงัวทายอย่างกัน ขึ้นรถขึ้นลา พี่น้องสังเกตเบื้องหน้าตางัวพี่น้อง สังเกตเบื้องเขาน้ำพี่น้องว่ามัน ตั้งแต่ตัวเขาแปลกๆพี่น้อง หน้าตามันบ่คืองัวไทย นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้คือสิได้ซื้อได้ขายกันแล้วเด้อเนี่ยเพิ่นเสียงัวขึ้นรถแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย สิทายงัวกันแล้วพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นซื้อขายกันแล้วก็ เพิ่นก็สิทายงัว จากคันหนึ่งขึ้นอีกคันหนึ่งเนี่ยพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าอยู่แล้วโอเคซื้อมาแล้วบ่ได้ขาย
พี่น้องเบิ่ง
บ่ซ้อได้บ่ซ้อ
แล้วเนาะ
นี่ครับ
ได้เอาแต่ควายไปแกมหญ้าควายควายไปเกี่ยวเอาจึงเราควายไปเนาะ โอ้ยเจ้าไก่บ่ได้เฮิรนควายนี่
อ่าขายแล้ว
เป็นไง ท่านอบตได้ขายแล้วบ่
รถบ้านกันเลย ยังครับพวกเราอยู่รถนะ
งัวงามขายบ่แล้วติ
ยังยัง
เต้
เออไปเบิ่งเอาแม่งามมีไม่นางทั้บไว้แล้วก็มี
โอ มื้อนี้เอาหยังมางัวเนื้อมาติ
บ่แล้วเขาเลี้ยงอยู่ตัวนี้ลูกแรก
อยู่เทิงรถอยู่บ่
ครับมันโลดได้ตัวเดียวเลี้ยงได้
เลี้ยงได้อยู่ เต้
ลูกแรก
อืม
ลูกตัวเดียวนะจับมามันเศร้านะ มันผอมอยู่ ลูกมันกินนม
เออ
ลูกมันได้ปีละ เบิ่งดู
คือใส่มาหน่อยตัวแท้มื้อเนี่ย
อ่ามันได้น้อยตัวเด้ ซื้อหลายบ่ได้
<laughs> แต่
มันยังบ่ไหวมันบ่ได้ขาย
เออ
ขายยาก
นี่ครับเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งงัว หน้าตาเป็นคืองัวไทยบ่เนี่ยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ นัดนี้มันเป็นจังไดมันขายยากเติบตินัดเนี่ย
มันก็ขึ้นนี่แหละ
คนซื้อบ่หลาย
ครับ
มีแต่คนขาย
แม่น
โอ้
บ่ค่อยมีคนซื้อ
ราคามันก็ลงเนาะราคาลงแต่ว่าหากคนบ่ซื้องัวไปเลี้ยงเนาะ
บ่ บ่
มันเป็นจังหยังก็เป็นจังซี่วะ
เอ๊ะมันกลับกัน
แปลกประหลาด
งามมันแพงมีคนอยากซื้อ
เวลา แม่นเวลาแพงๆคือพากันซื้อเลี้ยงหลายแท้
นะ
อันนี้มันเป็นวิกฤตถึงมันเป็นโอกาสในพี่น้องเนี่ย
อ้าว
ผมว่าต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้พี่น้องเด้อ
แม่นแล้ว คันปลดล็อกงัวพม่าเข้ามาเนี่ยแฮงคักอีกเด้น่ะ
เออ นั่นเห็นว่าพี่น้อง ในห้อยเพิ่นก็ยังว่างัวพม่ามันเข้ามาหลายพี่น้อง
นั่นนั่น งามอยู่ดิ
ครับ
ห้องหาลูกมัน
มีแต่แต่พอค้าบ่ใครมีคนมาหาซื้อพี่น้องนัดเนี่ย
บ่ บ่บ่แพงเด้น่ะ บ่ถึงสองหมื่นเด้
หมื่นกว่าบาทนี่บ่
ครับ
อืม
มันแปดห้าร้อยนะ เงาอลัน แต่เลี้ยงนะเลี้ยง ว่าบ่มันหัวสอดไหลดิ มันแต่ก่อนน่ะขายสามหมื่นพุ่นแล้วนะ
แมนตะกี้โอ้ราคามันบ่ได้รุ่นนี้ต้องยังหีไล่ก็ สามสิบ ว่าลูกแรกเด้
ครับ
โอ้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเห็นห้อยยันแล้วจะไปถามห้อยยันกัน เอาสวัสดีครับห้อยยัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอ้มื้อนี้เป็นไดเอาง้อมาจากตัวมื้อนี่
มื้อนี้บ่มีหยังเลยเนี่ย
เอาคือเห็นง้ออยู่ทั้งรถเต็ม
ขายแล้วเอาหยอกไปสลา
<laughs>
ขายไป
ขายเบิดแล้วเพิ่นเอาง้อมาเต็มรถเพิ่นขายเบิดแล้วพี่น้องเนี่ย
เออขายหมดแล้ว นี่คู่นี่นะสามสิบห้าเนี่ย
ปาด
งวดตึกงวโค้ง
งัวโค้งงัวชาโลลี่งัวชาโลลี่
ปล่อยแคโรเล่ปล่อยไปสวนเฮา ใส่ว่ามันอ้วนขึ้นมา
แมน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 โอ้ตัวบักไงพี่น้องโครงสร้างไงดีดี
ได้ นุ่ม ไงสูง เป็นเนี่ย
นี่ครับ การเลี้ยงไว้ให้มันอ้วนแล้วก็
เออ เออ
ขายเป็นเนื้ออะไรพี่น้องนี่
เออเอาไปกูได้นั่นสามสิบห้า
ปาดราคางัวก็ถือคักแท้เดี๋ยวนี้
ครับ
โอ้ยพูดนะพี่น้องเบิ่ง
เขานี่จะว่าเป็นอย่างนี้มันหลายเลยตัดออกมันหลายตัวมันคิดกัน
งัวชาลูลี่พี่น้องชาลูลี่ งัวตัวบักใหญ่พี่น้องราคาถึกๆพี่น้องอยากได้มาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอออยู่ตรงหอยยันเนี่ยยันที่ขายให้
นี่ครับของห้อยยันนี่แหละพี่น้องเนี่ยของทีมงานเดียวกันนี่แหละ
เออ
คู่นี้เท่าไหร่ก็พี่
สามสิบห้าราคาพาน
เพิ่นห้องไว้สามสิบห้าว่าซั่นคู่เนี่ยพี่น้อง
มักตัวใดต่อได้ตัวละสิบ
ผู้ใดอยากได้ เนื้อกะ มาเอาน้ำเราเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์โทรหน่อยพี่ฮะมีคนโทรมาหา
เก็บนี่ละ โอ้เบอร์โทรศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
แปดเก้าหนึ่งเก้า
แปดเก้าหนึ่งเก้า
หอยยันวังสะพุง
ห้อยยันวังสะพุงพี่น้องอยากได้กะโทรหาเราพี่น้อง
เอ่อไปรวดหลังปตทนะ
งัวอยู่บ้านเราอีกหลาย งัวเนื้องัวงามงัวเลี้ยง
มีมี มีตัวอย่าง
มีสุยางว่าสั่นละวันน่ะ
หลังปตทไปถามหารถปตทวังสะพุง
อันนี้ก็เป็นชาลูลี่ ฟาร์มเราก็อยู่หลังปตทวังสะพุงว่าสั่นว่าเขาไปถามหาห้อยยันเพิ่นหูจากเบิดแถวนั้น
เออ
งัวหลายครับพี่น้องโอ้นี่โครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องนี่
เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยก็ดีอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ยยังบ่บ่บ่จอยพี่น้องบ่จอย คือว่าเนื้อมันยังเต็มอยู่พี่น้องนี่ราคาถึกๆพี่น้อง พี่น้องทางไกลก็อยากได้ก็ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเอาพี่น้องเนี่ยเป็นงัวเนื้อเบิดละพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้งัวราคาอยากถึกเนาะพี่
ทึกทึกทึก
เพราะว่ามีงัวพม่าเข้ามาหลาย
เออคนกับเมาอ้อยแด้
ก็เลยเฮ็ดให้งัวไทยเขาเนี่ย
เออ บ่ได้
ราคามันลง
น้ำตก
ราคาตกหลายว่าซั่นนี่คือเสียงสะท้อนจาก ผู้เพิ่นมาขายงัว สุนัขสุนัขเด้อพี่เด้อ
ไปใส่หรอกอยู่นัดนี่ละมารวดมาเห็นกันรวด
นี่พี่น้องกับเบิ่งน้ำกันครับ ฝากถึงผู้ที่เพิ่น
ไอ้เพชรมายืนดู เพชรเขาออกข้างในเนี่ยมายืนดูหัวด้วยเราสิออก
เกี่ยวของในพี่น้องว่า
ทิกต็อกให้เนี่ย เอามามามายืนเนี่ยมัน
เป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศน้ำกัน <laughs>
เออ
ผู้กองครับสวัสดีครับ งัวผู้กองมื้อนี้คือจะเป็นขายแล้วเนาะ
อ๋อเหลือสองตัวสามตัวก็ได้ขาย
นี่ ที่เห็น มื้อเช้านี่ก็เห็นแกมาเต็มรถซะหนอกวะ
เหลือสามเหลือสอง
โอ้อยู่ทั้งรถนี่บ่นี่ผู้กอง
นี่แล้วขายแล้วก็มี
โอ้นี่ครับ
ให้กำไรกันอยู่ต่ออยู่เนี่ย
มัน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 ขาดกันอยู่ สี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละพี่น้องมัน บ่ได้ขาย คนซื้อก็บ่ใครมาซื้อหลายปานใดนัดเนี่ยพี่น้องเพิ่นมัวเฮ็ดอ้อยอยู่ แล้วก็ยังภาวะพะวงกับราคางัว
ไปจังไดมาจังได
เพราะว่าย่านมันลงไปอีกก็เลยบ่มีคนอยากมาซื้องัวไปเลี้ยงนะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นการสันนิษฐานของตำรวจบ้านเองนี่แหละพี่น้องว่านี่ครับ
เอาดีเลย
เป็นบรรยากาศงัวกำลังเข้ามาอยู่นี่พี่น้อง งัวหลายหลายพี่น้องรถเต็มพื้นที่เลยนี่พี่น้องนี่ ผู้ใดอยากมาซื้อก็มาซื้อพี่น้อง งัวดีราคาถูก อยู่ตลาดนัดหนองหินเฮานี่แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ สิพาพี่พาน้องเบิ่ง บรรยากาศ ทักทายกันแน่รู้จักกันบ่เนี่ย
เออเออเออ
จำได้บ่เนี่ย
ก็จำได้จำได้
จำได้โอ
มาเอาของมาที่
้ เอาอย่างมาขายนี่เอาอย่างมาขายเอางัวมาขาย
บ่ยังมาไอ้มารอเบิ่งตลาดอยู่ซื่อนี่เนาะ
มารอบเมืองตลาดโอ้มาสำรวจราคางัว
เออ สำหรับราคามัน
สิเอางัวไปเลี้ยงบ่พี่
โอ้ยบ่มาบ่เบิ่งเป็นแต่
ถอยถอยถอยรถเพิ่นถอยแล้วรถเพิ่นถอยแล้วเขาออกนี่จากนี่เขา
นี่เอาหรอก เนี่ย
นี่นี่ออกจากนี่เอาถอยถอยถอย เขาได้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 เขาเลยเขาเลย
เลย
นี่ครับมันกำลังเอางัวควายเข้ามาเนี่ยครับพี่น้องนี่
ตลาดเนี่ย แบบไหนเราใช้นี่ล่ะเนี่ย
เออ นี่ครับ
ยังว่าจังเนาะ
เป็นบรรยากาศได้ในบรรยากาศ หลายๆพี่น้องนี่
ยังว่าบ่คือแต่ก่อนจังตัวเนาะแต่ก่อนโอ้เนาะ
หา กำลังหางัวไปเลี้ยงบ่
โอ้ยก็ว่าอยู่จังซั่นนะ
ช่วงนี้เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกงัวเขาก็ได้เพราะว่ามันถึกงัวมันถึก
แม่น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 ถึก ราคาถึก
พอซื้อไปเลี้ยงอยู่พี่น้องผู้ใดมีเงินก็ซื้อไปเก็บไว้รถเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับเราก็สิมาหางัวไปเลี้ยงคือกันคนรู้จักกันพี่น้องเนี่ยรู้จักกัน
แต่ว่าอีห้างว่าไปเลี้ยงกันนั้นเนาะเลย อืม
เพิ่นก็มาหางัวไปเลี้ยง
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้มันถึกพี่น้องเนี่ย
ถึกตรงนี้
ถ้าเขาเอาไป เลี้ยงตอนนี้นะอีกปีสองปีจังค่อยขายพี่น้อง อีกปีสองปีจังค่อยขายบ่มีบ่มีคำว่าขาดทุนพี่น้อง
แม่น บ่ขาดทุนเนาะ
นี่ครับ มีการซื้อขายกันเด้อห้อยเพชรนี่พี่น้อง ฟังไหนพี่เพชร สวัสดีครับ
ครับ
ได้ขายยังครับนี่
ยัง
ยัง
หมื่นสองพัน
หาหมู เบิงเพื่องพี่น้องเบิงราคางัวหมื่นสองพันนี่พี่น้อง โตบักใหญ่
แมงัว
งัว ชาโลลี่อย่างดีพุ่นต้นนี่
อืม
พุ่นนะครับ บ่จอยได้พี่น้องยังเนื้อยังเต็มอยู่ได้นี่ งัวยังมักราคาถือคักแท้
อ๋อ คันว่าพ่อศักดิ์ผมมาจับบ่เทียกนะ สิบสองพันเนื้อ
หมื่นสองพันมานี่แม่ ถ้ามันตะกี้แต่ก่อนนี่สองหมื่นห้าพุ่นนี่พี่น้องเนี่ย
อืม
ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งัวตัวละ หมื่นสองพันบาท
ผมเคยสามพันเจ็ด
เบิ่งฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
จะให้สามพันสอง ดำเลยเดี๋ยวเราสามพันสองนะ
พี่น้องฟังราคาในห้อยเพิ่นเว้ากัน
ยายไผ่ได้สองพันแล้วสองร้อยแล้ว
ราคางัวอย่างมาถือแท้ ตัวละสามพันกว่าบาทก็ยังมีเหมือนพี่น้อง
บ่แม่มันให้สามพันสอง
นี่บ่พี่ราคาสามพันน่ะ ตัวนี้ตี โอ้ยแล้วมันก็ถือคักแท้งัวเฮาเนี่ยแม่ พี่น้องเบิ่ง งัวราคาสามพันก็มีพี่น้องนี่ สามพันกว่าบาท ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไว้อย่าเช็คไว้นะ
นี่พี่น้องเบิ่ง
ขาดทุนสามร้อย
นั่นเห็นบ่
เขาเรียกว่าขาย
ตัวได้ดูนะ
มันให้สามพันสอง
เนี่ย
นี่ครับเบิ่ง
เออ
เออหีบขาย
บ่
เบิ่ง
บ่ได้เสียผู้อื่น
ไม่ได้ขี้ไปเกิด
เอา
งัวราคา
เงียนได้ขี่งอไปเกิดเลย
งัวราคาสามพันก็มีพี่น้องเอาเบิ่งเอาพี่น้อง
มา
เออ เพิ่นยังต่อกันอยู่สองพันเจ็ด สองพันแปดอยู่พี่น้องเนี่ย
มันส่งร้อยพอขาดทุนสามร้อยเอาไปหุ่นคืนไปเอาไป
เท่าไหร่
ห้าร้อยไปแก้ให้
อีหยัง ตั้งมันห้าโอ้ยโอ้ย
เออ ซื้อรถ
มันแพง
ไก่ตีตีตัวละแสนกว่า
จอย ว่าจะไปว่าเลี้ยงไก่ตีบ่ได้ร้านก็มีไหม
ฮะ
งัวถือกถือกก็ไก่ตีท่านเพิ่นว่าน่ะ
แต่ไว้ ไก่ตีตัวละแสนกว่า
เออไก่ตีตัวละแสนสองแสนก็มีเป็นงัวละตัวละ ราคาพันพี่น้องหลักพันนี่ เบิ่งเนี่ยนะเบิ่ง
เนี่ ยผู้นั่นน่ะจวกเงินสองร้อยเขาเรียกเล่นสามพันสอง
ราคา สองพันกว่าบาทว่าซั่นเนี่ยต่อกันอยู่เนี่ยครับสองพันเจ็ดสองพันแปดเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เราค่อยขาดทุนสามร้อยค่อยเริ่มบอกขาย
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ขายออกข้อง
มันถือกหลายพี่น้องเนี่ยถือกคักถือกแน่
ช่องเจ็ดอย่างไร ขายออกช่องเจ็ดอย่างเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาทายอยู่เนี่ย
เนี่ย ถือกคักถือกแน่เบิ่ง
เนี่ย
แล้วล่ะขายออกช่องเจ็ด
เนี่ยเนี่ย
มีขายออกช่อง
อยู่บ้านก็หลายอยู่งัวไหนบอกให้เราไปซื้อเราบ่กล้าไปซื้อ
เนี่ย
เราว่างัวมันถือกหลายเราเลยบ่ซื้อ
ไปมาเดี๋ยวผมเขาเอาวะมันหลักเขาไป
ไว้ใจพี่ไอ้ไว้ใจพี่ไว้ใจ
ขายรถพี่เพชรขายเลยขายเลยเออเออไม่แล้วนะเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไว้ใจกล้องไว้ใจกล้องเป็นจิตกล้องไป
ครับ
ครับอันนี้ก็ได้ขายแล้วมันบ่นี่ขายแล้ว
เออไว้ใจกล้อง
บ่ขายมันถูก
ตกลงกันแล้ว
มันถูกเกิน
เอา
โอ้มันถือกโพด
เพิ่นให้เท่าไหร่ไอ้
เพิ่นให้ถือกหลายเลยบ่
สองร้อย
โอ้สองร้อยโอ้ยก็ถือกี่ลีแหละสองร้อย
ขาย
ที่เอาห้าร้อย
นี่ฮะ
โอ้ย
ปลายมันพี่น้องปลายมัน
กูเราสองร้อยเลยไป
ไม่แล้วนะ
เพิ่นให้สองร้อย
เออ
กำไร
เพิ่นที่เอาห้าร้อย
ผู้ใดอยากได้งัวถือกมาซื้อเอาพี่น้องเลยเพิ่นว่ามันถือกกันยังว่าพี่น้องพี่น้องเบิ่ง
จากแล้วแล้ว
ถือกหลาย บรรยากาศ กำลังหุ่มกันอยู่นี่พี่น้องหุ่มงัวถือกพี่น้องเบิ่ง นี่เป็นบรรยากาศกำลังต่อรอง งัวอยู่พี่น้อง ลองเบิ่งงัวราคา สามพันกว่าบาท เพิ่นต่อสองพันกว่าบาทเลยพี่น้องสองพันห้าสองพันเจ็ดนี่ล่ะ นะครับ
ของน้อยนำได้เงินนะของเงินไม่ได้ ออกมาจากคนวัดนี้ รับ ยาซื้อตัวเนี่ยนะ ตัวซื้อไว้นะ ตัวก็ซื้อไว้นะ เนี่ยมันเหมือนใจก่อนนะ
มื้อนี้บ่ค่อยมีคนมาหาซื้องัวพอปานใดพี่น้องเพราะว่า เพิ่นกำลังยากอ้อยอยู่พี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นนายฮ้อยเพิ่น ซื้อขายกันพี่น้องครับเป็นบรรยากาศ อีกจักหน่อยเนี่ยก็ตลาดก็สิวายพี่น้องอีกจักหน่อยก็ตลาดก็สิวายแล้ว เพิ่นขายกันแต่เช้า สวยมากก็ แยกย้ายกันกลับบ้านไปบ้านมันเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ
ก็บอกกำไรเลยเนี่ย
บรรยากาศคนไล่หลายพี่น้องมันเป็นห้อย แล้วก็ไทบ้านแน่นี่ครับ งัวถือกพี่น้องทั้งไก่อยากมาซื้อก็มาซื้อได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทั้ง จังหวัดอื่น ที่เห็นตำรวจบ้านออกคลิปให้กลับมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เอารถสิบล้อเอารถพ่วงมาใส่เอารถพี่น้องเนี่ยของเถือกอยู่นี่เบิดพี่น้อง นี่ครับของเถือกอยู่นี่เบิด พี่เพชรบอกเบอร์โทรไว้นะฮะมีคน
ศูนย์เก้าสี่
ต่อ
สามแปดเจ็ด
ตัวอะไรอีก
สี่แปดเจ็ดห้า
ครับนี่ครับเป็นเบอร์โทรของพี่เพชรเพิ่นเด้อเพชรวังสะพุงเด้อพี่น้องสีวังวังสะพุงนั่นล่ะ
เพชรแท้วังสีวัง
อยากได้งัวราคาถูกๆเนี่ยพี่น้องนี่ แม่นเบิดเนี่ยของเรานะครับถูกๆก็โทรหาเราพี่น้องก็โทรหาเรา ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆมีเงินมีทองอังถง ความเจ็บจะได้ความไข้จะมี ขอให้มีความสุข สู่ผู้สู่คนพี่น้อง ร่ำๆรวยๆเงินทอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ